สัญญาณเตือนให้กลับได้แล้ว วันนี้ขอยุติเรื่องเล่าเพียงเท่านี้ก่อนถึงเวลาอ่อนไปภาวนาแล้ว เวลาของอ่อนเหลือน้อยเต็มทีต้องเร่งหน่อย เขามาเตือนหลายครั้งให้กลับได้แล้วยังมัวรออะไรอยู่ เล่มนี้จึงขอพอแค่นี้ก่อนในเล่มสามอ่อนจะมาเล่าให้ฟังอีก อ่อนยังมีเรื่องอีกมากมายอยากจะบอกเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับฟังไว้ อ่อนไม่คิดว่าเป็นการเสียหายที่อ่อนจะเล่าให้ฟังเพราะเรื่องต่างๆที่อ่อนได้เห็นได้หลับแล้วฝันหรือแม้กระทั่งในนิมิตในหลากหลายรูปแบบแต่ก็กลายมาเป็นเรื่องจริงในเวลาต่อมาทุกประการ อ่อนแปลกใจกับตัวเองมากว่าทำไมจึงได้รู้เรื่องต่างๆล่วงหน้า อ่อนได้ทำบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้มากมายได้บันทึกเทปไว้แล้ว หากคุณหลวงคิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นๆเมื่ออ่อนไม่อยู่แล้วก็กรุณาจัดทำได้เลยแล้วแต่จะพิจารณาตามความเห็นของคุณหลวงเวลาอ่อนเหลือน้อยแล้ว แล้วพบกันใหม่เล่มสามอ่อนอยากเห็นงานเปิดสามแดนโลกธาตุของหลวงตาที่มีผู้คนล้นหลามจะได้ช่วยให้ผู้ที่ต้องชดใช้กรรมในภพภูมิที่ต่ำกว่าเราได้รับผลบุญที่พวกเราได้อุทิศให้ ช่วยฉุดให้พวกเขาขึ้นมาอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นและเป็นโอกาสเดียวที่เราจะช่วยและขออโหสิกรรมกับเขาและให้อโหสิกรรมแก่เขาทั้งหลายได้ หากแม้ไม่เชื่อก็อย่าสงสัย ลงชื่ออ่อน บทความโดยคุณสุนันทาเทพรักษาหรือคุณอ่อน เสียงอ่านโดยโจโฉ ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้เนื่องจากเจ้าของเรื่องเป็นสุภาพสตรีนะครับดังนั้นผมโจโฉผู้อ่านจึงขออนุญาตตัดคำลงท้ายบางคำและสรรพนามบางคำเพื่อความเหมาะสมในการอ่านนะครับ
เรื่องราวมากมายที่เพียงค้นหา ที่เห็นเป็นโชคชะตา ลิขิตชีวิต ผู้คน อาจเคย น้อยใจและยังสับสน กับปัญหามากมายวกวน มาเกิดกับฉัน ได้ยังไง สิ่งที่เจอที่เห็นอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไม ว่าเพราะอะไร ต้นเหตุของใครที่ไหนกันสิ่งที่เธอนั้น ต้องเจอสิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริง ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี มันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเองอยากให้ลองดู เรื่องกรรม คือการกระทำของเธอไม่คิดในใจ อาจคอยส่งผล ร้ายๆอาจลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมคือทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลนั้นคือกัน แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง เมื่อทำดียังมืดมนให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไป สิ่งที่เจอที่เห็นอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไม ว่าเพราะอะไร ต้นโพคือใคร